กระบองมหาประลัยไล่ไล่โอ้โหชื่อเกมยังกับหนังสงครามเลยนะครับเนี่ยเกมนี้ทั้งสองทีมเนี่ยต้องส่งตัวแทนมาเปิดศึกบนสังเวียนกลางน้ำกันครับใครทำให้อีกฝ่ายตกน้ำได้ก็ชนะไปเลยคราวนี้พี่โกะขอโชว์แมนครับด้วยการเปิดศึกเป็นคู่แรกกับน้องแวมไพร์เฮ้ยไงเนี่ยแมนมากๆเลย
หนูจะ
ชนะผู้หญิงให้ได้
แวมไพร์
อะไรอ่ะ
มือเปล่าเหรอ
ใต้เข็มขัดเลยใต้เข็มขัด
แวมไพร์ฟาดมาเลยฟาดมาเลย
อันแน่
เฮ้ยแล้วแรงอยู่ไหน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หนูผิดมากไหมอ่ะมากดูหนูเป็นคนไม่ดีไหมอ่ะ
มาก
เราไม่ผิดเราชนะผู้หญิงบ้า
แล้วผู้หญิงเว้ย
โอ้โหน่าภูมิใจมากครับเอาชนะผู้หญิงไปได้อย่างไม่ต้องออกแรงสักเท่าไหร่ ภูมิใจไหมเนี่ยคู่ต่อมาซุปตาหลุยขอท้าชนบอลเชิญยิ้มใครจะอยู่ใครจะไปสาวๆจะเชียร์คนไหน <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่ต้องเป็นบอลแน่นอนเย้
ถ้าปี๊ดปั๊บหลุยตกอย่าว่ากันนะ
เขาเป่าแล้ว เขาเป่าแล้ว
กูว่าสมควรแล้วล่ะหลุยฟาดซ้ำเลย
เขาเป่าแล้วหลุยใส่เต็มหลุยใส่เต็มหน้าเนิ่นอ่ะฟาดให้ด้ามมันหักไปเลย
กูว่าไม่รอดหรอกอีบอล อีบอลหล่นแล้วล่ะอีบอลหล่น อีบอลหล่น
หลุยดันยอมแม่ หลุยดันยอมทำไมอ่ะ
เกมนี้เสมอกันไป1-1ครับและแล้วก็ถึงเวลาที่พี่ม้ากับกะละแมจะต้องมาดวลกันเพื่อชี้ชะตาหาผู้ชนะในเกมนี้แล้วล่ะครับ
อยู่น้ำมันไหน
นี่
น้ำยัง
นี่ตาอะไรนะระบำตำข้าวอ่ะ
น้ำอ่ะ
นี่หนักอ่ะ
มา
น่ากลัวมากเลยพี่ม้า พี่ม้าตีจริงอ่ะ พี่ม้าตีจริงอ่ะ
ดันดันก็ได้ดันดัน เจ็บไหมเจ็บไหม
เจอพลังสาวแกร่งอย่างเจม้าเข้าไปทำเอาน้องกะละแมนี่ตกน้ำป๊อปแปมกันเลยทีเดียว
มากเลย มา
กูกลัว กูไม่อยากออกหาปลา
ในที่สุดทีมของซุปตาหลุยแวมไพร์และกะละแมก็แพ้ไปอย่างเอกฉันท์โอ้โหพูดซะยิ่งใหญ่